ไปไปจะแม่นหมาสองยายหลานนี่
บุรีเด้ออีสวยยิงขั้นแล้ว
อือ
เอาเด็กน้อยเด็กน้อยคนนี้มันหลงมาแต่ไสนี่ออกมาทุกตัวเขาเพิ่นกับมุนทันตัว ออกมาเทียละตัว
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อแป๊บหนึ่งเด้ออันเจ้าเป็นลูกผู้ใดเฮือ <laughs> หนูมาจากไหนครับ หนูมาจากไหน หนูมาจากไหนไปเล่นกับหมาไหมไปเล่นกับหมาไหมไปเล่นกับหมาที่บ้านไหมที่บ้านมีหมาสี่ขาด้วยนะ
เอาเอา
ไปเล่นกับหมาไหม
อ้วน
คุณน่ะเล่นกล้องเป็นพร้อม มามาจูงยายนี่เร็วมาเล่นน้ำข้าวสวยนี่เร็วมา
มาพี่มาพี่
เรามาจูงนี่
มาจูงนี่เร็ว
มาพี่ มาขี่น้ำยานี่แม่
มาบายเอานี่
มามาเร็วมาบ่ายเร็ว
อาจูง
เออจุงสวยดูสวยสวยหัก
จูง
เอาดึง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 
เด็กหน่อยขึ้นอย่างนี่ เอา
จูงไป
หนึ่งสองสาม
เอาดึง
อึ๊บ
ดึง
อึ๊บ
ไปอีหลีเด้อ
ฮึบ เอา
เอาจูงจูง
เอาจูงจูง
หัวล้อเว้ย
สองมือลูกสองมือ
เอาสองมือ
อึบอึบก่อนอึบก่อนอึบก่อน
สองมือ เอาสวยดูนั่นสวยอยากยางแล้วแล้วแล้ว
สองมือได้ไหมล่ะ
สองมือสองมือ
เอาสองมือ
สองมือ
เอาออกกำลังหน่อย ออกกำลังหน่อย ออกกำลัง
เอวติ๊กซอยหน่อยจักหน่อย
มาแม่ซอยมา
อึบอึบ
บักลาบักลาจับนี้บักลาจับนี้
เอาอึบ
นี่เอาไป
เอาดึงมาจักหน่อย
มา
อึบอึบ
เออ
เธอบ่ได้ดึงไปทางหน้าเนาะเธอดึงออกข้างเนาะ
บ่แมนเบิ่งปล่อยปล่อยมือนี่ก่อนลูก จับ ไปยัง
ไป
เออ
เสียงแก้ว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 
โคตรแล้ว
เออตีพ่อพ่อพ่อวันนี้พ่อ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 วันนี้เอาให้ซอยไปให้ดึงผู้เดียวดูวันนี้
เอาดึงลูกดึงดึงดึง
ออกมาวันนี้ลูกเตี้ยออกมาวันนี้
อึบอึบบึดจำบึดบึดจำบึดบึดจำบึดจำบึดจำบึด
ปาดเก่ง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 
เอาดึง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 
เก่ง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 ว้ายเขาเขาสวยเขาสวยมันมาเบื่อว่ะดึงมาไปยังเดียวอึ๊บอึ๊บ
บึดจำบึดเอาบึดจำบึดบึดจำบึด
อึ๊บ อุ้ยไปอีหลีเว้ย อ่า
อ๋อเลี้ยวบ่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 เลี้ยวขอบคุณครับ
แข็งแรงเดี๋ยว
ขอบคุณครับแข็งแรงเราป่าป่า
มามาแม่ดึงมา
ชาวบ้านนี่ใส่เวลาโดนปันใดจังสิได้เกี่ยวเขาว
เอ๊ะถามผู้บ่เกี่ยวบัดที่นี่พ่อตาพ่อตาจักเดือนเพิ่นยังสิเกี่ยวนี่จักพฤศจิกาอ๋อพฤศจิกาพฤศจิกา
มีบทมีบาทแต่ดอกมาได้ด้อยดิ
โอ้บอกกันนี่นะมึนเนาะ อีสากอีสวยนอนเหรอ มันเห็นนิดหน่อย
บอกอีสวยบอกบ่หอดใส่จักเทือ
อีสวยมา
ทำไมมันไม่ถึงไหนสักทีคะ
ไปเบิ่ง สวยมาตายดีกว่าก็สวย
สวยรอตั้งนานแล้วทำไมไม่ถึงบ้านสักทีทำไมไอ้น้อยๆนี่มันไม่ไปไหนสักที เอาไปใส่จักเทือบรรยากาศบ้านเฮากะสิ เออ เออ บรรยากาศบ้านเฮากะสิเป็นหนาฝนมันบ่แม่
แมน อีกแต่ว่าช่วงนี้ฝนมันบ่ทันได้เลงฝนเลงมันสิแปลว่าจังไดฝนเลงแปลว่าจั่งใดติ๊ก
ฝนเริ่มจากประมาณแบบฝนฝนตกแบบน้ำแหม
เดี๋ยวเดี๋ยว F โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยว FC เพิ่นสิมาถามว่าฝนเลงคือหยังอะนะยายสิตอบบ่เป็น
ฝนตก บ่อยๆ ฝนตกทุกวัน
แล้ว
อ๋อฝนชุก
ฝนชุกฝนชุม
ฝนตกชุก
คว หน้าฝนนี่หน้าฝนนี่ก็คือต้องพาเด็กน้อยมาเฉิดฉายก็สิมีบรรยากาศ ความเป็นบ้านนงบ้านนอกออกมาให้เบิ่ง
นี่เห็นบ่นี่ นี่เห็นบ่
ก็เริ่มเขียวมาแล้วเนาะ
อุ้ยสวย
เออ ก็เริ่มเขียวมาแล้วเนาะ
เราก็อยากเว้านำ
ฝนตกนี่มันก็จะมีแบบว่าความชุ่มฉ่ำแบบว่าป่าอยู่ในหน้าเขาปลาเค็งน้อยบักหอยจั่งซี้ก็สิมาพาหมามาจับบักหอยแม่นบ่ยาย
บักหอยกับมีปลากับมี
แม่นบ่
งมหอยงมหอย
แม่นบ่ถ้าสิไปงมหอยบ่บักหล่าเออ มันได้จั่งซี้
โคตรแล้ว
เป็นหยังมันคือบ่หอดบ้านจักเที่ยว่ะโดนแล้วเด้อนี่โดนได้แล้วเด้อนี่
จับปลาบ่จับปลาบ่ จับปลาบ่
โดนแล้วเด้อนี่
อีสวยอีสวยเมื่อยแล้ว
ขนาดนั่งยังเมื่อยเนาะ
เออ ขนาดนั่งยังเมื่อยละอัดจูงเราเร็วหมาเมื่อย
เร็ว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 หมาเมื่อยแล้ว
เออหมาเมื่อยแล้วเร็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 ว
หมากับเมื่อยพ่อหมา
สวยเบื่อแหงบ่หอดบ้านจักเทื่อนี่เร็วๆแน่บักน้อยๆนะเร็วๆแน่
นั่น เพื่อนมันอยู่หน้าบ้านแล้ว
โอ้ยยายค่ะเมื่อไหร่เราจะถึงบ้าน
ไอไอตัวน้อยๆนี่แหละมัน
เขาเปลี่ยนผู้จูงบ่ได้บ่ฮะมันคือโดนแต่บักน้อยๆเนี่ยเก้าเงาๆเนี่ยเป็นหยัง มันฮ้อนแดด
ยางเร็วลูกเร็ว
เงียแตกเงียแตน
มันจะมืดแล้วเร็วเร็วเร็วยางยางยางเร็วอะไร
เอ อ เดินเดินเร็วเร็วเดินเร็วเร็วเอาเข้าบ้านเนี่ยเอาเข้าบ้าน
ไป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 เข้าบ้านเร็ว
เอาเข้าบ้านเอาเข้าบ้าน
เข้าบ้านเข้าบ้านลูกเข้าบ้าน
บ้านแล้ว
ถึงบ้านแล้วพูดอ่ะพูดอ่ะพูดอ่ะต้องตับลาบ
โอ้ย แต่ได้นึกว่าบ่แม่นเฮียนไก่บักน้อยๆนี่มันยางซา
จับจังได
พุ่นน่ะ สู่กับสากเลย
เฮ้ยบ่ได้ย่านเลย
สู่กับสากแน่ไปสู่กับสาก
สวยกับบ่ได้บัดนี้
เดี๋ยว
อีสวยกับอีกบ่ได้
มาสู่กับสากนะ สู่กับสากนี่เร็วมาหามาหาสากนี่ กินเด็กแค่คนเดียวเอง
บักน้อยๆนี่ไม่ลูกไผว่า
มามาไปกินน้ำเร็วๆมาลูกลูกเร็ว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 เขาทางไหนวะ
เอาไป
เป็นยัง
เอ้ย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 
มา
บักเดียว บักเดียว ตุกติ๊กจับ จับอันนี้ไว้จับอีสวยไว้
จับสวยอ่ะจับสวยละวุ่นวายสตอรี่แล้ว ไปเข้าไปลูก
แม่ ขาเปียบเลย
เข้าไปมันพอแล้วหมดรอบแล้ว
หมดรอบลูกหมดรอบ มันบ่ยอม มึงดูนี่
มึงไปไหม
ป๊าด
เข้าไปก่อน ตอนอยู่บนรถก็จะตุย ไป
สวยยังบ่ทันได้อยากเข้าอยู่แต่แม่นมันบังคับจิตใจนะ
โอ
อุ้ยดันปาน้นี้ยังบ่เข่าอยู่
โอ้ย
โอ้คนนี่เมีย EP นี้ยายกับข้าวสวยก็จะขอลาแล้วนะคะ พบกัน EP หน้าค่ะ
EP หน้ายายจะพาตัวไหนออกไปอีก
อาจจะยายจะพาข้าวเจ้ายังไม่ได้ไปเลย
เขาเจ้ายังไม่ได้ไปใช่ไหม
เออมาข้าวเจ้า
EP หน้ายายจะพาเขาเจ้าเดินนะ
อืม
โอเค สัญญา
โอเค สัญญา
งั้นรอดูเขาเจ้าใน EP หน้า
ใช่
แล้วถ้า EP นี้ทำทำยังไง EP นี้
EP นี้ฉันทำยังไง
เออ
EP นี้กับ EP นี้ อ๋อ <laughs> บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องวุ่นวายสตอรี่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย